สรุปโหนกระแส เมียหลวงแฉผัวตำรวจนอกใจคบหาผู้อำนวยการโรงเรียน พี่กำไรเมียหลวงออกมาเปิดเผยเรื่องราวของสามีซึ่งเป็นตำรวจยศใหญ่ ที่นอกใจไปมีความสัมพันธ์กับผู้อำนวยการโรงเรียนหญิง เธอเป็นฝ่ายได้รับความเสียหาย จึงตัดสินใจออกมาเรียกร้องความเป็นธรรม ผ่านทางรายการโหนกระแส และดำเนินการทางกฎหมาย จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ พี่กำไรพบกับสามีเมื่อหลายสิบปีก่อนขณะที่เธอไปแจ้งความเรื่องอุบัติเหตุรถชน สามีเป็นร้อยเวรในขณะนั้นทั้งสองเริ่มสานสัมพันธ์กันจนตกลงเป็นคู่ชีวิต พี่กำไรและสามีใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมากว่า สามสิบ ปี และมีลูกด้วยกันหนึ่งคน ชีวิตคู่ที่ดูเหมือนจะราบรื่น สามีทำหมันเพื่อยืนยันความซื่อสัตย์และทำให้พี่กำไรมั่นใจว่า เขาจะไม่มีลูกกับใครอีก สามีทำงานเป็นตำรวจขึ้นตำแหน่งสูงขึ้นเรื่อยๆ พี่กำไรไม่เคยย้ายตามไปอยู่กับสามีทุกที่เพราะต้องดูแลลูก สามีมีพฤติกรรมที่ดูเหมือนเป็นคนดี เช่นไม่เคยลาพักร้อนอ้างว่าทุ่มเทให้กับงาน เริ่มมีความผิดปกติสังเกตว่าสามีมีพฤติกรรมแปลกๆ เช่นไม่เคยลางานอ้างว่าต้องทำงานตลอดเวลา เพื่อนบ้านและญาติเริ่มแจ้งว่าเห็นสามีมีความสัมพันธ์กับหญิงอื่น สามีเริ่มใช้เวลาอยู่กับผู้อำนวยการโรงเรียนบ่อยขึ้น พบหลักฐานว่าสามีนอกใจเป็นข้อความแชทระหว่างสามีกับผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งใช้คำพูดหวานซึ้งเรียกกันว่าผัวจ๋าเมียจ๋า พี่กำไรสืบจนพบว่าสามีใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิงอีกคนที่บ้านของเธอ การวางแผนเอาคืนของพี่กำไร ก่อนหน้านี้พี่กำไรเคยหย่ากับสามีไปแล้ว เนื่องจากปัญหาทางธุรกิจ แต่ยังคงอยู่ร่วมกันเหมือนเดิม เมื่อรู้ว่าสามีมีชู้เธอจึงวางแผนให้สามีกลับมาจดทะเบียนสมรสกับเธออีกครั้ง หลังจากจดทะเบียนรอบที่สามได้สำเร็จ เธอใช้สถานะภรรยาถูกต้องตามกฎหมายฟ้องร้องสามีและผู้หญิงที่เป็นชู้ โดยมีทนายความเข้ามาช่วยเหลือ เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นในสังคมถูกพูดถึงในรายการโหนกระแส ประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์คือ พฤติกรรมของตำรวจระดับสูงและผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งควรเป็นบุคคลตัวอย่างแต่กลับมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม